วันนี้ มีเรื่องมารีวิวครับ วันนี้จะมารีวิว เครื่องตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ เป็นฟันปลาเนี่ยฮะ นี่ครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ไม่รู้อ่านถูกเปล่าเบอร์เรล่า นะครับ แบตเตอรี่ความจุ 18 โวลต์นะครับ เป็นลิเธียมนะครับ อันนี้เป็นไร้สายนะครับ ประกอบก็ง่ายอยู่ นะครับ เสียบฟันเข้าไปแล้วก็ไขน็อตนะครับ อันนี้คือตัวล็อก safety นะครับ ตัวล็อก safety ถ้าปล่อยเครื่องจะดับ อันนี้ผม มัดไว้ผมขี้เกียจกำนะครับ น้ำหนักก็ ประมาณ2กิโลกว่าเกือบ3กิโลได้เนี่ย นะครับ การใช้งานก็เพียงแค่ เสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ เสียบแบตเตอรี่ไปตรงตูด นะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว อันนี้เดี๋ยวเราถอดปลอกออกให้ดู นี่ผมก็ลอง test มาสักระยะแล้ว นะครับ กำ ปึ๊บก็สามารถใช้การได้นะครับ สะดวกมากดีกว่า ใช้กรรไกรตัดกิ่งนะครับ อันนี้จะมาสาธิตให้ดูว่า เวลาตัดแต่งกิ่งเป็นยังไงนะ นี่ ส่วนมากใช้ตัดแต่งกิ่งพวก ชาฮกเกี้ยนนะครับ รั้วกับพวกต้นโมกนะครับ พอปล่อยมันก็จะดับนะ นี่ แบตเตอรี่ก็ค่อนข้างใช้ทนนะครับ ก็คือหนึ่งงานรอบบริเวณบ้านเนี่ย สามารถใช้ได้เลยนะครับ ใช้เสร็จก็ล้างแล้วก็เช็ด ทาน้ำมันนะครับ เพื่อป้องกันสนิมหน่อยนะครับ ราคาอยู่ สั่งออนไลน์ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,600 2,700 นะครับ ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วก็ลองเลือกหาชมดู นะครับ อันนี้ก็ มีประโยชน์สำหรับพ่อบ้านนะครับ ไม่ต้องไปใช้กรรไกรงับเหมือนรุ่นเก่าๆเขา มันก็มีอีกอันนึงจะสั้นกว่านี้ แต่ผมแนะนำตัวนี้ไปเลยตัวใหญ่ไฟแรง ครับใช้ได้ทั้งวัน นะครับ ชาร์จแบตก็ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็เต็มแล้วแบตเตอรี่ก็ก้อนเล็กอยู่นะครับ โอเค จบการรีวิวนะครับ
จะยอมเป็นตัวประหลาด แล้วฉันจะไปตลาดไปซื้อผักกาดมาผัดให้กินแบบนี้เธอชอบไหม
เธอไม่ใช่ตัวประหลาดแล้วฉันจะยอมประกาศบอกใคร